สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งค่ะ เป็นแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปีของกระทรวงพม หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 70 เลย เอกสารนี้ก็เหมือนเป็นเข็มทิศนะคะว่าพมจะขับเคลื่อนเรื่องการพัฒนาสังคม ความมั่นคงในชีวิตคนไทยเราเนี่ยไปทางไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า คือรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองกลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญประเด็นที่น่าจับตาภาพใหญ่ๆอะค่ะ มาให้เข้าใจกันง่ายขึ้น
ครับ ใช่ครับ แผนฉบับนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำขึ้นมานะครับ มันผ่านกระบวนการ การมีส่วนร่วมจากหลายๆ ฝ่าย แล้วก็ต้องวางให้มันสอดคล้องกับแผนใหญ่ ๆ ระดับประเทศด้วย ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนา แล้วก็ยังต้องดูสถานการณ์โลกด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นการวางกรอบการทำงานที่มองทั้งภาพใหญ่ แล้วก็บริบทเฉพาะของบ้านเราไปพร้อม ๆ กัน
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแผนนี้กันเลยดีกว่า วิสัยทัศน์หลักๆ เลยที่พมตั้งเป้าไว้ในแผนนี้คืออะไรคะ
ครับ วิสัยทัศน์หลักเลยคือประชาชนเข้าถึงโอกาสและการคุ้มครองทางสังคม มีความมั่นคงในชีวิต หัวใจสำคัญหรือพูดง่ายๆ ก็คือเป้าหมายใหญ่เนี่ยคืออยากให้ทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับ สามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆ ได้ ได้รับการคุ้มครองทางสังคมที่มันเพียงพอ แล้วก็ให้เขารู้สึกมั่นคงในการใช้ชีวิต
การจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ในเอกสารเห็นว่ามีการวิเคราะห์ความท้าทายรอบด้าน หรือที่เรียกว่า PESTEL ด้วย มีประเด็นไหนที่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ที่พมต้องเจออยู่บ้างคะ
โอ้ มีหลายมิติเลยครับที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะให้หยิบที่เด่นๆ จริง ๆ นะครับ ที่ส่งผลกระทบกว้างๆ เนี่ย ในมิติสังคมโซเชียลอันนี้ชัดเจนมากครับหนีไม่พ้นเรื่องโครงสร้างประชากร คือประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเร็วมาก สวนทางกับอัตราการเกิดที่ลดลง อันเนี้ยเป็นโจทย์ใหญ่เลยทำให้วัยแรงงานเนี่ยต้องแบกรับภาระมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วครัวเรือนก็เล็กลงด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครัวเรือนเล็กลง เป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น ความผูกพันหรือการดูแลกันแบบเดิมๆ ก็อาจจะน้อยลงไป อันนี้ก็เป็นความท้าทายทางสังคมอีกอย่าง
แล้วเรื่องความยากจนล่ะคะ เห็นข้อมูลในนั้นบอกว่าน่ากังวลเหมือนกันโดยเฉพาะหลังช่วงโควิด
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือวิกฤตโควิดนี้มันมาซ้ำเติมปัญหาความยากจน แล้วก็หนี้ครัวเรือนให้มันหนักขึ้นไปอีก ข้อมูลปี 63 เนี่ยชี้ว่าคนจนเพิ่มเป็นเกือบ 5 ล้านคนเลยนะครับ แล้วหนี้ครัวเรือนก็พุ่งสูงมาก อันนี้กระทบตรงๆเลยครับ ทั้งเรื่องความสามารถในการใช้จ่าย เรื่องคุณภาพชีวิต
มีจุดไหนที่น่าสังเกตเป็นพิเศษไหมคะ เรื่องความยากจน
มีครับ ที่น่าสังเกตมาก ๆ แล้วก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายจริง ๆ คือข้อมูลระบุว่าภาคใต้ครับ มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุด ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี 60 มันสะท้อนว่าอาจจะมีปัญหาเชิงโครงสร้างบางอย่าง ในพื้นที่ที่ต้องการการแก้ไขที่มันตรงจุดมากกว่าแค่มาตรการช่วยเหลือทั่วไปนะครับ
อ๋อ แปลว่าการแก้ปัญหาความยากจนในภาคใต้อาจจะต้องใช้วิธีที่แตกต่างออกไปจากภาคอื่น
ซึ่งแผนนี้เขาก็พยายามจะมองในมิติพื้นที่มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็มีมิติเศรษฐกิจ economic ที่การฟื้นตัวมันยังช้า แล้วเราก็ยังพึ่งพิงต่างประเทศค่อนข้างสูง อันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่กระทบทั้งรายได้ประชาชนแล้วก็งบประมาณภาครัฐด้วยครับ
แล้วมิติ
ด้านเทคโนโลยีล่ะคะ
เห็นมีพูดถึง Big Data เรื่อง AI ด้วย พมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เทคโนโลยีอันนี้เป็นเหมือนดาบสองคมเลยครับพมเขาก็เห็นโอกาสนะ ในการนำ Big Data มาใช้ชี้เป้ากลุ่มเปราะบางให้แม่นขึ้น หรือพัฒนาระบบบริการดิจิทัลให้คนเข้าถึงง่ายขึ้น แต่ว่าความท้าทายใหญ่เลยคือ แล้วจะทำยังไงให้กลุ่มเปราะบางจริง ๆ เนี่ยเขาเข้าถึงเทคโนโลยีได้ ไม่ใช่ว่าพัฒนาไปแล้วเขากลับถูกทิ้งไว้ข้างหลังในโลกดิจิทัล
ก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ เรื่องบุคลากรที่มีทักษะด้านนี้โดยตรงด้วย อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่พมต้องแก้เหมือนกัน
ส่วนมิติการเมือง political ก็มีนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป็นธงนำอยู่แล้ว แต่ในมิติกฎหมายกลับมีประเด็นเรื่องกฎระเบียบที่อาจจะล้าสมัย ไม่คล่องตัวกลายเป็นอุปสรรคซะเอง ตรงนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ ของระบบราชการ เอกสารเขาก็ยกตัวอย่างมาเหมือนกัน เรื่องกฎระเบียบที่มันติดขัดทำให้การช่วยเหลือล่าช้าไป หรือการทำงานมันไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ซึ่งพมเองที่ตระหนักดีครับว่าเป็นจุดที่ต้องเร่งแก้ไข เพื่อให้การทำงานการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่งั้นนโยบายดีแค่ไหน ก็อาจจะไปไม่ถึงคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะ พอเห็นภาพความท้าทายรอบด้านแบบนี้แล้ว แผนปฏิบัติราชการ 4 ด้านหลักๆ ที่พมวางไว้ เพื่อจะมารับมือแล้วก็ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้นี่ มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ ขอแบบพอเห็นภาพรวมนิดนึงค่ะ
ได้ครับสรุปแบบกระชับๆนะครับ 4 เรื่องหลักที่พมจะโฟกัสเลยคือ 1 คือพัฒนาคนและครอบครัว อันนี้จะเน้นสร้างทักษะที่จำเป็นให้คนทุกวัยเลยครับ ให้รับมือกับโลกยุคใหม่ได้ เตรียมพร้อมเรื่องสังคมสูงวัย แล้วก็ทำให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งขึ้น
อืม ค่ะ
2 คือสร้างโอกาสและคุ้มครองทางสังคม อันนี้คือทำให้ทุกคนเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐาน ได้รับการคุ้มครอง ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ตรงจุดมากขึ้น ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง แล้วก็มีระบบรองรับเวลาเกิดวิกฤต 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและเศรษฐกิจฐานราก อันนี้จะเน้นดึงพลังจากภาคส่วนอื่น ๆ ครับทั้งประชาสังคม เอกชน ชุมชน หรืออาสาสมัครอย่างอพม ให้มาเป็นเหมือนหุ้นส่วนกันในการพัฒนาสังคม แล้วก็เศรษฐกิจในท้องถิ่น
ค่ะ และสุดท้ายคือ
4 คือพัฒนาองค์กรพมเองครับ อันนี้คือปรับปรุงพมให้ทันสมัยขึ้น ใช้ดิจิทัลมากขึ้น พัฒนาคนในองค์กร ปรับแก้กฎระเบียบ แล้วก็สื่อสารกับสังคมให้เข้าใจมากขึ้นด้วยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนโฟกัสเหมือนกันนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นเหมือนตั้งรับให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา ไปสู่การเน้นสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมพลังให้คนกับชุมชนเขายืนได้ด้วยตัวเองมากขึ้น
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนชัดเจนมากในแนวคิด Rebrand Refocus New Mechanism หรือที่เขาแปลเป็นไทยว่า ปรับบทบาท ปรับมุมมอง และเปลี่ยนเครื่องมือที่พมใช้เป็นแนวทางหลักในการขับเคลื่อนแผนนี้เลยครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะช่วยให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนที่สุด
น่าสนใจมากเลยค่ะคำว่า rebrand refocus new mechanism ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าในทางปฏิบัติแล้วมันหมายถึงอะไรบ้าง
ได้ครับ เริ่มที่ rebrand ปรับบทบาทก่อนนะครับ อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์และก็วิธีคิดของพมครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ จากเดิมที่คนอาจจะมองว่าพมเป็นหน่วยงานสงเคราะห์ แจกของช่วยเหลือเฉพาะหน้าอะไรแบบนั้นพมต้องการปรับให้คนเห็นว่าพมเป็นองค์กรที่เน้นเสริมสร้างพลังคน หรือ human empowerment
เสริมพลังคน
ใช่ครับ คือช่วยให้คนมีศักยภาพ พึ่งพาตัวเองได้ในระยะยาว แล้วก็จะใช้ข้อมูลหรือ Data Driven มากขึ้น ในการทำงานเพื่อให้ชี้เป้าได้แม่นยำขึ้น และจะเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเป็นผู้ประสานงานหรือ Facilitator มากขึ้นด้วยครับ คือเชื่อมโยงความช่วยเหลือจากหลาย ๆ ภาคส่วน ไม่ใช่ทำเองทั้งหมด
การเปลี่ยนภาษาที่ใช้เรียกกลุ่มเปราะบาง จากเดิมๆอย่างผู้ด้อยโอกาส มาเป็นผู้พึงได้รับโอกาสนี้ก็อยู่ในส่วน rebrand นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างทัศนคติใหม่ ลดการตีตรา แล้วก็มองเห็นศักยภาพของทุกคนครับ เป็นการเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ที่ผมว่าสำคัญมากนะ
ค่ะ แล้ว refocus คะ จะปรับไปเน้นที่ไหนเป็นพิเศษ
Refocus เนี่ยคือการปรับวิธีการทำงานครับ โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ จะเน้นมองปัญหาแบบองค์รวม หรือ holistic มากขึ้น ไม่ใช่แยกส่วนตามหน่วยงานเหมือนเดิม แต่จะดูความต้องการของคนในพื้นที่เป็นหลัก และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ แนวคิดพมคิดท้องถิ่นทำ
อ๋อ ที่พูดถึงกันเยอะๆ
ใช่ครับ คือพมส่วนกลางเนี่ยจะกำหนดนโยบาย กำหนดมาตรฐาน สนับสนุนวิชาการ แต่จะพยายามถ่ายโอนภารกิจบางอย่าง งบประมาณหรืออำนาจตัดสินใจบางส่วน ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท เป็นคนลงมือปฏิบัติมากขึ้น เพราะอปทเขาอยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด เขาน่าจะเข้าใจปัญหาได้ดีที่สุด
แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การถ่ายโอนอำนาจแล้วก็ทรัพยากรให้ท้องถิ่นทำเองเนี่ย มันมีความท้าทายเรื่องความพร้อมหรือศักยภาพของแต่ละอปทที่อาจจะไม่เท่ากันอยู่หรือเปล่าคะ พม.มีแผนจะรองรับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ อันนี้คือความท้าทายใหญ่ของการ refocus เลย ในแผนเขาก็บอกไว้นะครับว่า ต้องมีการพัฒนาศักยภาพอปทควบคู่กันไปด้วย ทั้งเรื่องคน เรื่องระบบ แล้วก็ต้องมีกลไกกำกับติดตามสนับสนุนที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่ถ่ายโอนไปแล้วก็ปล่อยเลย นอกจากนี้ Refocus ยังหมายถึงการกลับมาให้ความสำคัญกับการทำงานในระดับครัวเรือน แล้วก็ชุมชนให้เข้มแข็ง ให้พึ่งตนเองได้มากขึ้นด้วยครับ โดยใช้กลไกอย่างอาสาสมัครพัฒนาสังคมหรืออพม ที่อยู่ในพื้นที่เป็นเครือข่ายสำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับกระจายอำนาจลงไป แต่ก็ต้องเสริมศักยภาพควบคู่กันไปด้วยนะคะ โอเค มาถึงส่วนสุดท้าย New Mechanism เปลี่ยนเครื่องมือ อันนี้ดูเหมือนจะเน้นหนักไปที่เรื่อง Big Data มากเลย
ใช่ครับ Big Data นี่คือเครื่องมือชิ้นสำคัญที่สุดในส่วนนี้เลย เป้าหมายคือการสร้างระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่มันเชื่อมโยงข้อมูลคนไทย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง จากหลายหลายหน่วยงานเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ข้อมูลของพมเอง แต่รวมถึงข้อมูลจากมหาดไทย สาธารณสุข ศึกษา การคลัง หรือแม้แต่ข้อมูลที่อปท กับอพม เก็บในพื้นที่
โห เชื่อมกันหมดเลย
ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่าใครอยู่ที่ไหน ต้องการความช่วยเหลืออะไร ได้รับอะไรไปแล้วบ้าง จะได้ไม่ตกหล่น ไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็วางแผนช่วยเหลือได้ตรงจุด ทันเวลา แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือสูงมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเชื่อมข้อมูล การทำให้ข้อมูลมันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ แต่ถ้าทำได้สำเร็จนี่ประโยชน์น่าจะมหาศาลเลย
แน่นอนครับ แต่ก็มีความท้าทายนะครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลหรือ Data Privacy และก็เรื่องการเข้าถึงข้อมูลที่ไม่เท่าเทียมกันด้วย ซึ่งพมก็ต้องออกแบบระบบแล้วก็กฎเกณฑ์ ให้มันรัดกุมควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบด้วยครับ การจะทำให้ New Mechanism นี้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยี ความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน และก็การปรับแก้กฎระเบียบครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ นอกจากเรื่อง Big Data แล้ว การเปิดให้ภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมใช้ข้อมูล แน่นอนว่าต้องปลอดภัยนะครับ เพื่อพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยแก้ปัญหาสังคม ก็เป็นอีกกลไกใหม่ที่พูดถึงในแผนนี้ด้วยครับ
สรุปแล้วพมกำลังพยายามจะเรียกว่ายกเครื่องครั้งใหญ่เลยนะคะ เปลี่ยนจากหน่วยงานที่เน้นสงเคราะห์ มาเป็นผู้เสริมพลัง เป็นผู้อำนวยความสะดวกมากขึ้น ใช้ข้อมูลนำทาง แล้วก็ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนให้มากขึ้น เพื่อเป้าหมายใหญ่คือทำให้คนไทยทุกคนเข้าถึงโอกาสได้รับการคุ้มครอง แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิต
โลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ ที่บางทีเขาเรียกว่า VUCA World นะครับ ที่มันทั้งผันผวน ไม่แน่นอน ซับซ้อน คลุมเครือ การปรับตัวแบบนี้จึงสำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของพมหน่วยงานเดียวนะครับ แต่มันคือภาพอนาคตของระบบสวัสดิการ แล้วก็การพัฒนาสังคมของประเทศไทย ที่พวกเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้น
การเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เหมือนเปิดพื้นที่ให้ภาคส่วนอื่น ๆ รวมถึงประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสังคมได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ แนวคิดพมคิดท้องถิ่นทำหรือการเน้นสร้างเครือข่าย สร้างหุ้นส่วนการพัฒนา ทั้งหมดนี้คือการเปิดประตูให้เกิดการมีส่วนร่วมที่กว้างขวางขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ และนั่นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราอยากจะชวนผู้รับฟังไปลองคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในเมื่อทิศทางใหม่ของพม คือการเน้นเสริมพลัง กระจายอำนาจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมมากขึ้น แล้วในฐานะพลเมืองคนหนึ่งหรือในฐานะส่วนหนึ่งของชุมชนเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่เข้มแข็ง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามแนวทางใหม่นี้ได้อย่างไรบ้าง เราจะใช้ความรู้ความสามารถหรือว่าทรัพยากรที่เรามีมาช่วยเติมเต็มการทำงานในพื้นที่หรือสนับสนุนคนในชุมชนเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกแผนปฏิบัติราชการพมระยะ 5 ปีก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ